สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องช้าช้าไปนะคะน้องภูเบศนะคะ นี่เรามา เล่นกับน้องภูเบศตอนเช้านะคะ ตอนนี้ก็หยุดเรียนพรุ่งนี้ก็ไป
ฟันน้องเยอะเลย ฟันน้องเยอะเลย
น้องปอไม่ได้ไปเที่ยวนะครับน้องแป้งนี่นะ
เอ้ย ก็วัน
บ้าน
ถึงวันเกิดกูเบแล้ว เอ๊ะ คนก็แล้วเหรอ
<laughs> คนแหลกนั่นคนน้องเยอะด้วย
เอ๊ะ
เอ๊ะ
จุ๊บ
<laughs>
จุ๊บจุ๊บ จุ๊บโอ้
อะไรปูเบ้ <laughs> เชือกตือโซ่ตึงแล้ว เล่นได้แค่มือ โซ่หนูมันตึงแล้วเล่นได้แค่มือ ภูเบศครับ เอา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  <laughs> ถอยหลังวิ่ง ตามก็ได้ <laughs> พี่เดินตามเรา เออกอดหน่อยกอดหน่อยกอดหน่อย จับมือกันเออกอด <laughs> กอด <laughs> จะเปิดกระโปรงแป้ง กอดดีๆ กอดพี่แป้งสิ <laughs> จะมาใส่หัวอีก <laughs> ต้องต้องทำก่อนใช่ไหม
มันเป็นอะไรกับกระโปรงพี่
กระโปรงกระโปรงพี่แป้งสวย
ใส่ไหม
ใส่ยังไงมา
ถ้าใส่ก็คงใส่ได้ข้าง
<laughs> ยืดไม่พอ กอดหน่อย
อย่ารุนแรงนะ อย่ารุนแรงนะเดี๋ยว
อ่ะจับมือกับพี่หน่อย จะขอมือหน่อยครับขอมือหน่อย ขอมือหน่อย ฮัลโหล ขอมือหน่อย ผู้เบสขอมือหน่อยครับโอ้จับมือกัน กอดเออกอดเออกอดกอดกันกอดกัน <laughs>
อุ้ย
ระวังเหยียบเท้า ตัด อีแน่
อย่าต่อยน้องนะ อย่าเตะน้องนะ
นี่แน่ เจ็บไหม เจ็บโลกอ้วน หนังดี หนังผิวพรรณดี นะ น้องอ้วน นะน้องอ้วน
น้อยแหละลูก
<laughs> น้องเอื้อนมีเนื้อ
กัดหน่อยกัดหน่อย กัดหน่อย
พี่แป้งกอดเออกอดกอดกันกอดกันนะ
นะนะ กดก็กดดีๆสิเออ
กอดเลยด
โอ้ยาดึกขา
ิ จุ๊บแก้มเอางวงจุ๊บแก้ม
เราไปตี
เอางวงจุ๊บแก้ม เอ๊ะ เอางวงจุ๊บแก้ม
ไม่จุบหรอก มาปื้อ
จุ๊บแก้มดีๆ จุ๊บแก้มดีๆสิ จุ๊บแก้ม อ่ะ จุ๊บก็จุ๊บกันดีๆสิ <laughs> จะเอ๋
เอ๋จ๊ะ
อะไร อะไรนี้มังงุนงินอะไรใส่พี่เนี่ย
ขัดใจ
พี่แป้งขัดใจมันหงุดหงิดใส่พี่บ้าหรือเปล่า
ว้าว จับนม จับนมผู้เบดีกว่า จับนมผู้เบ จับนมผู้เบ เออ
<laughs> จะไปแกล้งน้อง
หนึ่งคนละคนชื่อ ตรงแก้มน้อง ตรงนี้น่าจะเป็นตรงแก้มใช่ไหม ตรงแก้ม
แก้ม แก้ม แก้มตาจมูก หู นี่ตา จมูก คางน้องอยู่ข้างล่าง
หูตาจมูกปากคาง
อะ
อุ้ย
อะ ลูซี่
เอ๊ะ
ลูซี่มา มาหาน้องหน่อย
อย่าเอ้ยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ
<laughs> เดี๋ยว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 อย่ามาอีกก็ได้ ขาอ่อน
ขาน้องมันแข็งแล้วอ่ะเมื่อกี้อยาก
อ่ะ เออ <laughs> มานี่สิ ฉันไม่ทำอะไรเธอหรอก มาเล่นด้วยกัน มาเล่นด้วยกัน <laughs> แล้วลูซี่ก็ไม่วิ่งในไหนหรือว่าใส่อารมณ์ใส่พี่ทำไมเนี่ย <laughs> หงุดหงิดแล้ว <laughs> มาใส่อารมณ์ใส่ทำไมเนี่ย ดีนั่งงวงไม่โดนเมื่อกี้เนี่ย เมื่อกี้จุกเลยนะน่ะ ถ้าเกิดดวง <laughs> ถ้าเกิด <laughs> ถ้าเกิดดวง <laughs> พูดผิดอีกแล้ว ถ้าเกิดโดนงวงน้องเมื่อกี้เนี่ยจุกเลยนะเนี่ย ดีถ้าหลบทัน <laughs>
ทีหลัง ทีหลัง
ขี่หลัง
อ่ะทีหลัง
กระดูกอ่อนอยู่ <laughs>
ทีหลัง
โตกว่านี้ให้กระดูกแข็งก่อน อะไรอะไรน่ะ เออ หาไม่พลอยก็ได้
ไม่ไปหรอก
<laughs> ไปหาแม่พลอยก็ได้
เออ
ไปก้าไปหาแม่พลอยเร็ว
เออ
ไป ไป
เวท
<laughs>
วันนี้
ต้องมายืดอก
ยืดอก
ยืดอก
คร
สวัสดีครั
บั
บ สวัสดีครับ
เบส
ไปไหน
พังคอก ไปพังคอก
<laughs> กอดน้องกอดน้องรถทองช้างแป้งรถทองช้าง
ไม่ทอดหรอก ไอ้มันเล่าด้วย
<laughs> รถทองช้าง โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันจะมาชนพี่แล้ว
รอดไม่ถึงครึ่ง ตัวก็แบนแล้ว
<laughs> ตัวแบนแล้วไปอยู่ใต้ท้องช้าง
ท้องช้าง
<laughs> นี่เห็นไหมมารอพี่หนูทำไม
น้องมันเหยียบ
ชนเลยกระเด็นเลยสมน้ำหน้า
ไม่ได้เหยียบนะไม่ได้ชน
ฝากคลิปนะคะ
น้องมันเหยียบรองเท้า
โอ้ย แป้ง
ติด
<laughs> โอ้ย เอาละเร็ว ถ้าเกิด เอฟ ซี ท่านใดชอบใจคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีค่ะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะ
บ๊ายบายฝากติดตามช่องเราด้วยนะคะ พลายทองคำน้องภูเบศค่ะ